สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง VCBELLE Kim Healthy Beauty นะคะ วันนี้นะคะเบลก็จะมา review ตัวมาร์กหน้านะคะ เป็นที่สครับหน้าเนี่ยแหละ ที่สามารถช่วยผลัดเซลล์ผิวให้เราหลังจากที่เราอาจจะแบบสะสมแล้วเกิดสิวอุดตัน มันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ ผิวดูสุขภาพดีนะคะ รอยดำรอยแดงจากการเป็นสิวอักเสบต่างๆได้ด้วยค่ะลักษณะก็จะเป็นเนื้อมะขามมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมนิดหน่อยนะคะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายสามารถที่จะใช้ได้เลยนะคะ ตัววันนี้ที่จะใช้นะคะก็จะเป็นของชื่อเทอร์มานี่นะคะ เป็นมาร์คสครับที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวของเรานะคะ เนื้อครีมก็จะเร็วๆนิดนึง แล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ เวลาสครับหน้า ก็จะสีเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสัก 10 นาทีนะคะ ได้เลยค่ะ สครับผิวหน้านะคะ เวลาที่เหมาะสมก็จะสครับอาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ คือพอเหมาะพอดีกับผิวหน้า ไม่ทำลายผิวหน้าเกินไป
หลังจากสครับหน้าทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะล้างหน้าออกด้วยการนวดวนเบาๆบนหน้านิดหน่อยค่ะ หลังจากที่สครับหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทาเซรั่มแล้วก็บำรุงผิวตามปกติเลยค่ะ สนใจเรื่องสุขภาพและความสวยไปด้วยกัน สามารถกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปสาระดีๆความรู้มากมายเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย